เปิดภาพสีหน้าล่าสุดสมรักหลังโผล่ทำบุญใหญ่ สมจิตให้กำลังใจ จากประเด็นร้อนแรงของสมรักคำสิงห์กับเด็กสาววัย สิบเจ็ด ปี ที่ทางประเทศเกาะติดความคืบหน้าว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยวันนี้ สิบสอง ธันวาคม สมรักได้เดินทางไปร่วมทำบุญใหญ่ที่คำชะโนด มีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส บอกกับนักข่าวว่า วันนี้ตั้งใจมาทำบุญขอเวลาส่วนตัว ทางนี้สมจิตจงจอหอได้เดินทางมาด้วย ก็เปิดใจถึงประเด็นข้างต้นว่าตนยังไม่ได้คุยกับสมรักในเรื่องนี้ แต่ติดตามข่าวดูตลอด พร้อมให้กำลังใจนักชกรุ่นพี่ ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการตามกฎหมาย ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ